สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและก็อาจารย์นะครับ ผมนายศิวัช คำคง คณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศวะคอมพิวเตอร์ห้องสอนนะครับ โดยวันนี้ผมจะมานำเสนอ โปรเจกต์ถังขยะอัจฉริยะนั่นเองนะครับ และก็แจ้งเตือนผ่านทางไลน์อีกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าความเป็นมาให้ฟังก่อนเลยละกันนะครับ ในปัจจุบันนั้นระบบ อัตโนมัติในบ้านได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ซึ่งทำให้เกิดการตอบสนองความต้องการ ระบบถังขยะนั้นเป็นระบบที่ตอบสนองความต้องการได้อย่างดีมาก เพราะจากเดิมทีนะครับ ถังขยะเราจะเปิดปิดเองนะครับ แต่ระบบของผมไม่จำเป็นอีกต่อไปครับ โดยระบบของผมนี้เมื่อเซ็นเซอร์ตรวจพบความเคลื่อนไหวก็จะเปิดเองอัตโนมัติเลยนะครับผม โดยการเปิดปิดเองอัตโนมัตินี้ส่งผลดียังไงก็คือ เราไม่ต้องไปสัมผัสด้วยมือของตัวเองนะครับ ซึ่งลดโอกาสการติดต่อของโรคโควิด -19 ได้อีกด้วยนะครับผม แถมถังขยะผมยังสามารถตรวจวัดปริมาณ และก็แจ้งเตือนผ่านทางหน้าจอ และก็ยังอีกแสดงผลทางไลน์นั่นเองนะครับ โดยการที่แจ้งเตือนปริมาณผ่านทางไลน์นะครับ จะเพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ใช้นะครับผม ซึ่งสมมุตินะครับผมตั้งอยู่บนที่นอนนะครับ แล้วก็มีคนทิ้งขยะผมสามารถ รับการแจ้งเตือนผ่านทางไลน์ได้ครับว่าถังขยะของผมนั้นเต็มหรือยัง พอเต็มแล้วผมก็จะสามารถลุกขึ้นไปทิ้ง โดยที่ผมไม่จำเป็นต้องลุกขึ้นไปดูเองนะครับผม เพียงแค่รอมันแจ้งเตือนผ่านทางไลน์นั่นเองนะครับ เพื่อเพิ่มสิ่งความอำนวยสะดวกให้แก่ผู้ใช้นั่นเองนะครับผม แล้วก็นะครับถังขยะตัวนี้ผมทำขึ้นมาในรายวิชาของ อาจารย์สิทธิโชตินะครับผมนั่นก็คือวิชาไมโครคอนโทรลเลอร์นั่นเองนะครับ แล้วผมก็เอามาพัฒนาต่อในวิชาของอาจารย์สันตินั่นก็คือวิชาการโปรแกรมขั้นสูงนั่นเองนะครับผม โอเคครับ ในส่วนนี้ผมก็จะมาสาธิตการใช้งานของถังขยะนะครับ เมื่อเซ็นเซอร์ E18 นะครับตรวจพบวัตถุหรือสิ่งเคลื่อนไหว ก็จะทำสั่งให้ servo นั้นเปิดนะครับ แล้วก็ แสดงผลมาเป็นหน้าจอที่ Open นะครับ แต่เมื่อไม่พบปุ๊บ servo ก็จะปิด แล้วก็หน้าจอ LCD ก็จะเป็น close นั่นเองนะครับ ต่อมาผมก็จะมาอธิบายการหลักการทำงานของ VL53 นะครับ ในตอนนี้ VL53 นั้นไม่เจอขยะเลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็น 110% อยู่นั่นเองนะครับ 210% นะครับผม เดี๋ยวผมจะ สาธิตให้แบบเซนเซอร์ VL53 พบเจอถังขยะนะครับ โดยผมจะใส่ถังขยะลงไปแล้วนะครับผม ปุ๊บ พอเราสแกนใหม่นี่ครับ Open นะ ตอนนี้ถังขยะสามารถทิ้งได้อีก 169%แล้วนะครับผม 170 168 นะครับ แล้วก็ผมจะไม่ให้ดูการแจ้งเตือนผ่านทางไลน์นะครับผม โดยขั้นตอนแรกในการเชื่อมต่อนั้นนะครับ Line Notify จะแจ้งเตือนมาว่า the trash automatic started ก็คือพร้อมใช้งานแล้วนะครับผม เมื่อเราสแกนนะครับถังขยะก็ จะ ส่งค่าปริมาณมาตลอดเลยนะครับผม ในตอนที่เซ็นเซอร์ E18 พบวัตถุนั่นเองนะครับ โดยเป็นเรียลไทม์เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองสแกน เมื่อสแกนปุ๊บ จะส่งมานะครับ ตอนนี้ล่าสุดก็คือ 168 นะครับ ตอนที่มีขยะบวมครับผมสแกนครับดูนะครับ ช่วงเวลานะครับ มันจะขึ้นมาเลยครับนี่ครับ 171 172 173 นะครับ แล้วถ้าไม่มีขยะล่ะ มันจะเป็นยังไงใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะครับผม เมื่อมีขยะนะครับ ตอนนี้มีขยะ 170 นะครับ เมื่อไม่มีขยะนะครับ ก็จะส่งมานะครับผมนี่ครับ 200%แล้วนะครับผม นี่นะครับผม ไม่มีขยะนะครับ ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับผม
โอเคครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆที่รับชมจนจบนะครับ ขอบคุณมากครับ